ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน หลวงตามหาบัวกับเณรระลึกชาติ ประสบการณ์โลกทิพย์ ท่านกล่าวไว้ในมหาวิบาก นรกมีถึง 25 หลุม ตั้งแต่ใหญ่ๆขึ้นมาเรื่อยๆ นี่นรกเมืองผีมีถึง 25 หลุมแล้วจากนั้นก็มาปลีกย่อย ถ้าไปลงนรกอเวจี แล้วกี่กับกี่กันก็ไม่ได้พ้นแหละ จมอยู่นั้น ถึงจะปรากฏอนิจจัง ก็กี่กับกี่กัน ถึงจะเปลี่ยนมา กรรมของสัตว์ประเภทนี้ พวกฆ่าพ่อ ฆ่าแม่ ฆ่าพระอรหันต์ ทำลายพระพุทธเจ้า ยุยงให้สงฆ์แตกจากกัน 5 ประการ ท่านเรียกอนันตริยกรรม แปลว่ากรรมนี้หนักมากแล้วพวกนี้แหละ ลงไปนั่น นี่มีนิทานสดๆร้อนๆอันหนึ่ง ที่จะนำมาพูดให้พี่น้องทั้งหลายฟัง เราเป็นคนซักด้วยปากของเราเอง อันนี้คือเอากันต่อหน้าเลย ซักเลย มีเณรองค์หนึ่งอยู่บ้านน้ำกำ อำเภอพระธาตุพนม จังหวัดนครพนม เณรนี้ระลึกชาติได้ ระลึกชาติถอยหลังได้ ชาติของเจ้าของนั่นเองแต่ก่อนเขาชื่อว่าบัวเหมือนกับชื่อหลวงตามหาบัวนี่แหละ เขาอยู่บ้านโคกเลาะ ชื่อเขาพูดถูกหมดนะ เหตุที่จะมีการยืนยันรับรองกัน คืออาจารย์ของเขาเอง เราพบกับเณรนี้แล้ว ก็ไปพบกับอาจารย์ ชื่ออาจารย์ทอง อาจารย์ของพระบัวนี่ พระบัวนี่เป็นหนุ่มแล้ว ไปฟังเทศน์แล้วเกิดความเลื่อมใส ท่านอาจารย์ของท่านไปทางเมืองอุบล ไปโน่น แนะนำสั่งสอนประชาชน เขาเกิดความเคารพเลื่อมใส นายบัวก็มาขอบวชกับท่าน บวชแล้วก็ติดสอยห้อยตามท่านมา มาอยู่บ้านสามผง พอดีมาเป็นไข้ป่าที่สามผงตาย ปีนั้นพระตาย3 องค์ นี่ท่านอาจารย์ทองท่านเล่าเอง ปีที่ตาย3 องค์นี่นะ แต่พระบัวนั้นบอกแต่ว่ามาตายที่บ้านสามผงเท่านั้น ไม่ได้บอกว่าตายเท่านั้นองค์เท่านี้องค์ พอตายแล้ว นี่เราสรุปเอาเลย แบกกลดสะพายบาตร ดูเขาเผาศพเรา คนทั้งหลายเต็มอยู่มาเผาศพ ก็ยืนดูศพอยู่ สะพายบาตรแบกกลดอยู่ ดูเขาเผาศพ เขาไม่สนใจกับเราเลย คนเป็นร้อยๆเต็มอยู่นั่นเขาไม่สนใจกับเราสักคนเดียวเลย เราก็ไปยืนดูศพของเรา พอเสร็จแล้วก็ออกไปทางด้านตะวันออกศพเรานี่ก็ถูกเผาเป็นเถ้าเป็นถ่านขนาดนี้แล้วจะหวังเอาอะไรอีกเราไปแล้วไม่ห่วงใยแล้วแล้วก็ไป พอไปก็ไปถึงศาลาใหญ่หลังหนึ่งศาลานั้นใหญ่มากทีเดียวนี่เป็นเณรนี่เล่าให้ฟังนะ เหตุที่จะได้ซักถามเณรนี้เพราะมีพระมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องเณรนี้ระลึกชาติได้แล้วพอดีงานศพหลวงปู่มั่นเรานี่เณรนี้ก็จะมาเราก็นัดกับพระไว้ว่าถ้าเณรนั้นมาให้มาหาเราพอดีเณรนั้นมาก็ให้มาหาเราจริงๆแต่ส่วนมากแกไม่ยอมเล่าเรื่องระลึกชาติได้ เล่าทีไรเป็นไข้ทุกทีว่าอย่างนั้น เข็ด พอเล่าเรื่องระลึกชาติหลังย้อนหลังแล้วไข้ทุกทีไม่เคยพลาด อ้าวคราวนี้ไม่ให้ไข้เราก็ว่าอย่างนั้นแหละ อ้าวเล่ามาให้หมดนะคราวนี้ไม่ให้ไข้มาเล่ากับเรานี่ไม่ให้ไข้ก็ไม่ให้ไข้จริงๆนะแปลกอยู่นะ มีหนเดียวรายเดียวนี่ไม่ไข้ พอมาก็ซักถามกันถึงเรื่องตายแล้วไปที่นี่ไปศาลาใหญ่หลังหนึ่ง ศาลาหลังนั้นเจ้าหน้าที่พวกยมบาลอะไรเหล่านี้เต็มอยู่นั่นสมุดบัญชีมีเป็นสองกองกองใหญ่เบอร์เริ่มทีเดียวกองหนึ่งเล็กแล้วกองใหญ่นั้นสำหรับบัญชีคนทำชั่วกองเล็กนี้สำหรับบัญชีคนทำดีพระองค์นั้นก็สะพายบาตรแล้วไปยืนแล้วพวกนักโทษพูดง่ายๆนักโทษทำกรรมหนักทำกรรมเบากรรมอะไรก็ตามเขาแยกไว้เป็นประเภทประเภทเต็มศาลา ที่นี้เขาเรียกชื่อพอเรียกชื่อนายนั้นนายนั้นพอเรียกชื่อปั๊บต้องมาถึงปุ๊บเลยอำนาจแห่งกรรมมันบีบบังคับขนาดนั้นจะอืดอาดไม่ได้พอเรียกชื่อปั๊บก็จะมาปุ๊บเลยมีกี่คนโทษประเภทนี้มีหัวหน้าสองคนเท่านั้นแหละหัวหน้าน่ากลัวมากคนหนึ่งนำหน้าคนหนึ่งตามหลังพอเรียกชื่อเสร็จแล้วไล่ลงพวกนี้ไปแล้วเรียกพวกนั้นมาอีกเป็นคณะคณะจนกระทั่งหมดนี่พูดสรุปเอาให้พอดีกับเวลา พอหมดแล้วก็ยังเหลือแต่ยายคนหนึ่งนั่งอยู่นั่นยายคนนั้นเป็นเหมือนคนวัดเรานี่แหละเหมือนคนแต่งตัวไปวัดเรานี่ไปถือศีลถือธรรมมีผ้าเฉวียงบ่านุ่งผ้าสิ้นเราธรรมดาไปวัดนี่แกนั่งอยู่ทางโน้นเขาเรียกคุณแม่นะสำหรับยายคนนี้เขาเรียกคุณแม่นอกนั้นเขาเรียกนายนั่นนายนี่ลงเลยลงเลยนี่เขาเรียกคุณแม่ พอพวกสัตว์นรกไปหมดแล้วเขาเรียนเชิญคุณแม่มาที่นี่ถ้าคุณแม่อยากไปสวรรค์ให้ลงที่นี่เลยคุณแม่จะไปสวรรค์ชั้นไหนก็ไปได้ให้ลงไปนี้แล้วรถเขาจะมารถทิพย์จะมาลงไปสระน้ำนี้แล้วจะไปเปลื้องผ้านี้ออกลงจากสระนี้แล้วก็เดินบุกน้ำไป รถจะมาทางฟากสระทางนั้นแล้วก็ขึ้นรถประดับตกแต่งใหม่หมดเครื่องประดับประดาตกแต่งเขาจัดเอามาพร้อมรถเลยพอไปแล้วลงน้ำนี่ปั๊บก็ขึ้นเขาก็เชิญเลยจูงขึ้นแต่งตัวเรียบร้อยแล้วก็เหาะบึ่งขึ้นเหมือนสำลีรถทิพย์รถทิพย์พูดอะไรพูดไม่ได้แต่มันประจักษ์กับตาอยู่ว่างั้น เป็นสีอารามตาอะไรนี้เราพูดไม่ถูกรถทิพย์แต่ก็ไม่ได้ถามว่ารถทิพย์นี้มาจากชั้นไหนจะไปชั้นไหนเป็นแต่เพียงว่าผู้หญิงคนนี้จะไปสวรรค์พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยังเหลือแต่พระองค์เดียวยืนอยู่นั่นคือพระบัวที่ตายไปนั้นแล เจ้าหน้าที่เหล่านั้นเขาก็ไม่ได้มาสนใจกับเราแหละ พอเขาส่งยายคนนั้นเสร็จแล้วเขาก็ทำงานของเขาอยู่บนโต๊ะ แล้วอาตมาเล่าจะให้ไปไหน ไม่เห็นเรียกอาตมา โหท่านน่ะถ้าตั้งใจจะไปเกิดเมืองมนุษย์ก็ให้กลับหลังย้อนหลังนี้ไป ถ้าจะไปสวรรค์ก็ให้ลงไปนี้ท่านไปได้ทั้งสวรรค์ไปทั้งเมืองมนุษย์ถ้าท่านจะไปสวรรค์ก็ให้ลงนี้เหมือนกับยายคนนั้น ลงแล้วรถทิพย์จะมาเอง อาตมาไม่ไปแหละอาตมาหิวน้ำจะไปหาฉันน้ำก่อน ลงจากนั้นก็ลงไปลงไปจนถึงบ้านน้ำกำนี่แหละบ้านเขาอยู่ริมทุ่งนาเขามาตักน้ำก็ไปขอบิณฑบาตฉันน้ำกับเขาเขาบอกว่าให้ไปบ้านหลังนี้นะเขาจะตักน้ำแล้วให้ไปที่นั่น ไปรอเขาอยู่บ้านหลังนั้นเขาชี้บอกเห็นบ้านชัดๆอยู่บ้านหลังนั้นบ้านหลังจะเกิดเข้าใจหรือเปล่า พอไปที่นั่นรู้สึกเคลิ้มเคลิ้มจะหลับเหนื่อยเพลียมากเคลิ้มเคลิ้มแล้วหลับไปเลยเลยยังไม่ทันได้ฉันน้ำ พอตื่นขึ้นมาที่ไหนได้เกิดแล้วนี่ละที่นี่แกระลึกชาติของแกได้ตลอดนะระลึกชาติย้อนหลังย้อนหลังได้ตลอดเลยนี่เวลาเราซักถามทีนี้พอดีอาจารย์ทองของเธอมาเราก็กราบเรียนถามเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแล้วโห ท่านตกตะลึงนะท่านตกใจ ใช่แล้วนี่พระบัว ท่านก็อธิบายให้ฟังตลอดหมดเลยไปสามผงไปตายด้วยกันสามองค์อะไรอะไรพระองค์นี้ชื่อบังไล่ผีเก่งนะ พระองค์นี้แต่ไม่เห็นไล่ผีเจ้าของได้ท่านพูดเราก็ยังไม่ลืมนี่พูดถึงระลึกชาติได้ คำว่าระลึกชาติได้นี้กับพระพุทธเจ้าระลึกชาติได้มันต่างกันนะ พวกนี้สลบสลายพวกนี้ตายการระลึกนั้นระลึกนี้รู้นั้นรู้นี้มันอาจคลาดเคลื่อนเพราะคนกระเสือกกระสนกระวนกระวายไม่ได้เหมือนพระญาณอย่างทราบของพระพุทธเจ้าที่ระลึกชาติย้อนหลังเช่นปุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติย้อนหลังได้ เฉพาะชาติของพระองค์นี้มีกี่ภพกี่ชาติทรงทราบได้ตลอดทั่วถึงตลอดถึงภพชาติของสัตว์ทั้งหลายรู้ได้หมดด้วยพระญาณอย่างทราบไม่ได้ด้วยการสลบสลายเหมือนอย่างโลกทั้งหลายเขาเป็นกันคนนั้นตายฟื้นกลับคืนมาแล้วระลึกชาติได้อย่างนั้นอย่างนี้แล้วเราฮือกันเป็นบ้าไป พระพุทธเจ้าตรัสรู้พระญาณอย่างทราบประกาศธรรมสอนโลกมานี้กี่ปีแล้วไม่เห็นตื่นกันบ้างมันเป็นบ้าหรือยังไงมนุษย์เรานี่มันอยากว่าอย่างนั้นนะ เราไปตื่นกับเรื่องแบบบ้าอย่างนั้น พวกคนสลบสลายตายฟื้นกลับคืนมาแล้วมาระลึกชาติได้แล้วตื่นกันฮือฮาฮือฮา พระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นคนสลบสลายตรัสรู้ขึ้นมาเป็นอรรถเป็นธรรมเป็นศาสดาเอกของโลกรู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งทั้งหลายประกาศธรรมสอนไว้ทำไมถึงไม่ตื่นกันบ้างให้ตื่นนะไม่ตื่นไม่ได้นะจมจริงๆนะ ฟังสิว่านรกเดือดพลั่นพล่านไม่มีวันมีคืนมีปีมีเดือนมีอย่างนั้นตลอดเวลาพวกสัตว์นรกนี้ก็แน่นอัดอัดเพราะสัตว์ทั้งหลายทำแต่กรรมชั่วทางสวรรค์นี้เบาบางทางนรกนี้แน่นหนามั่นคงมากทีเดียวตั้งแต่เรื่องกรรมของสัตว์นี่แหละให้จำให้ดีสดสดร้อนร้อน น้อมกราบในคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังในครั้งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ